รื้อออกให้เบิดครับพี่น้องรื้อออกให้เบิดของเก่าใส่บ่ได้ เป็นหยังยังใส่บ่ได้เดี๋ยวสิบอกนะครับ มันบ่ ได้สูตร เดี๋ยวบอนุสิบอกว่ามันเป็นหยังจังบ่ได้สูตรนะครับคือ สิอธิบายแบบนี้นะครับ สูตรที่บอนุเคยทำคลิปลงนะครับ ก็คือง่า3ส่วนนะครับง่า3ส่วน ปากง่าตัวเนี้ยนะครับซ้ำกันเบิด ปากง่าหาเส้นนะครับ หาเส้นพี่น้องว่าใส่ง่าลึกเท่าใดใส่ง่ายาวเท่าใด3ส่วน ก็คือ10เส้นก็อีกเม็ดข้าวเปลือกหนึ่งนะครับ บาดนี้ ง่าที่ผมใส่ไปปีที่แล้วนะครับมันบ่ได้สูตร นะครับ มันบ่ได้สูตรโอ้เดี๋ยวเอาลายนี่ เนี่ยนะครับ มันได้จากเส้น ได้จากเส้น
9
ได้9เส้นนะครับบ่ถึงนะครับมันต้อง10ถึง11จังสิได้สูตรของง่านะครับ ได้9เส้น บ่ผ่าน นะครับง่าอันใหม่ เรามาส่งนี่นะครับปลายแหลมนิดๆนะครับ จากเส้น
10
10เส้นนะครับ แค่เส้นเดียว เฮ็ดให้ปลาบ่เข้าได้ นะครับ บาดนี้ สิ่งที่มันเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวเนี้ย นะครับด้ายที่พนุทับปีกายนะครับเป็นด้าย เขียวๆเนี่ย มันแข็งนะครับมันบ่ดิ้น เวลาเขาประกอบไปในรอบมันบ่เป็นสปริงนะครับบาดนี้ เอาออกนะครับเฮ็ดใหม่เบิดเลย <laughs> นะครับ รอบ3ลูกของโบนูเฮ็ดใหม่เบิดเลยนะครับแต่ง่าคุ้มยังเป็นคือเก่านะครับยังคุ้มแข็งบ่เป็นหยังแต่ว่าง่าหนาสำคัญนะครับ ได้ที่โบนูใส่ของ ปีนี้นะครับเบิ่งมาจากพออาจารย์เลยนะครับอันนี้คือก๊อปปี้เลยนะครับ ลัง21ในหล่อน21นะครับ แล้วเวลาเขาใส่แล้วมันสิเป็นแบบนี้นะครับอย่า ลืมสูตรงานด้วยพี่น้องเด้อสำคัญแท้ๆนะ เนี่ยครับใส่แล้วมันเป็นจังซี่ ครับมันสิดิ้นได้ ง่ามันสิอ่อนดิ้นได้บ่ถึงก็อ่อนนะมันเป็นสปริงนะครับ เนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่งอันใหญ่ อันใหญ่สิชัดเจนกว่า โอ้ อันนี้เป็นลูกแรกนะครับที่อาจารย์ เพิ่นบอกซื่อๆนะเพิ่นบ่ได้สอนนะเพิ่นบอกแนะแนวซื่อๆนะครับ มันก็เลยห่าง นะครับห่างแต่ก็ค่าอยู่ปลากระทิงปลารดค่าอยู่ แต่ว่ากุ้งบ่ค่านะครับ อ่ะเบิ่งอันนี้มันจังชัดเจน คือ พอเราเปลี่ยนง่ามันได้10เซนนะครับปลาง่าของโบนูนี่ซ้ำกันเบิดนะ3นิ้วหาเส้นน้ำกันเบิดเลยนะ พอเราเปลี่ยนง่าให้มันได้10เซนนะครับ มันก็สิลึกเข้าไป มันเป็นสปริงแบบนี้ นะครับ สูตรเดียวกันกับปลากดนะแต่ว่ามันทีกว่าแค่นั้นเอง ครับมันสิดิ้นได้เห็นปะ นะครับ เป็นงาดิ้นได้แบบนี้ นะครับ แบบนี้เลยของอาจารย์ก็แบบนี้นะครับแต่สิแข็งกว่านี้น้อยนึง นะครับเนี่ย แก้ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ไปดักกันมือแรง สิ work บ่ work แต่ว่า work แน่นอนเพราะว่าผมแก้ไว้แล้วลูกนึงเมื่อวานนะครับไปดักแล้วปะทะกันกับอาจารย์เลยคนละลูกนะครับถึกน้ำกัน นะครับอันนี้สิขึ้นไหม ขึ้นมาอีกลูกนึงแต่ว่าสิเฮ็ดทรงแบบของอาจารย์ นี่ตูดแบบนี้นะครับ ตูดแบบนี้ เฮ็ดให้มันมีสไตล์นะครับ เดี๋ยว พัฒนาอีกจัก เล็กน้อยอีกจักลูกสองลูกก็คิดว่าน่าจะอยู่ในโฉมของ ที่สิเอาออกขายนะครับ คิดว่า สิกำจัดตรงจุดใดที่มัน ยากๆออก แล้วเฮ็ดให้มันง่ายขึ้นให้ได้นะครับ ถ้าเฮ็ดได้ปุ๊บราคามันก็สิลงมา ก็สิพอขายให้พี่น้องได้นะครับเดี๋ยวเราไปดักกันกับขุดไส้เดือนไปครับ ครับพี่น้องครับ ปอหนูพาพี่น้องมา ดักลอบปลากระทิงนะครับ กะไปขุดเหยื่อมา ก็ได้บ่หลายนะครับพอดีสี่หลังแล้วมั้ง เนี่ยนะครับ ไส้เดือน หาจังใดพี่น้องอาจสิ คิดว่ามันสิหายากจักหน่อยนะครับหน้านี้แต่ว่ามันอยู่ข้างฝั่งน้ำนะครับข้างฝั่งหนอง ไส้เดือนอันนี้เป็นไส้เดือนเพ็ญนะ ถ้าได้ไส้เดือนคดอ่ะโอ้ยจำเลยนะครับอาจารย์แล้วว่า ถ้าได้ไส้เดือน คดอ่ะ ดีกว่านี้ นะครับมัน บ่หัวกินมันดี นะ <laughs> ครับผมก็บอกว่าถึงนะ ใส่แบบเนี้ย เห็นว่าพี่น้องอุ้มใหม่ เนี่ยอุ้มใหม่เนี่ยครับ โอ้ยหลอบมันบังเนาะ <laughs> นะครับพอหนูบ่ค่อยมีเวลาขุดนะ มันนี่ไปสวนมาเลยได้ขุดมาหน่อยนึง ถุงยางครับ ถุงยาง ปิดปากมัน สองสัตว์ <laughs> มือนั้นผาดนะครับ มือนั้นผาดทะลุ สี่นะ เอายาง วงหัดไป นี่บ่ โอ้ยเอามาใส่กระเป๋ามาอยู่ปันใดอะ แม่บัดเนี่ยมีหอนเงิน ลงน้ำแนวใดมี เงินเต็มกระเป๋า โอ้ย ลืมจกออก อ่ะนะครับ เขาก็ใส่ไประดับเนี่ย ใครบอกมันอยากบ่มีเวลาก็ใส่หน่อยเดียวแต่เขาครับพี่น้องครับ คือปลากระทิงนี่นะครับนาเนี่ยนะ มันบ่ทันห้อมนะพี่น้องนะ สิไปใส่บังไม้ไผ่คือจังเพิ่นเฮ็ดกันนะครับตัดไม้ไผ่มาทะลุทะลุแล้ว เฮ็ดเป็นถุงอยู่ดากนะยกขึ้นเอาจังซั่นนะ มันยังเฮ็ดบ่ได้ ตอนนี้น้ำมันเต็มป่าเนาะ แต่ว่าผมก็บ่มักแบบนั้นอีกละนะครับอย่างนั้นหว่านแหดีกว่านะครับ เฮ็ดจังซี่นะครับแล้วก็ เราก็เอาเข้าไปในรอบ ใส่เข้าไปเลยนะครับ กรึบ อย่าให้มันไปขัดงานะให้มันอยู่ข้างๆ นะครับ อ่ะนี่จังซี่ ส่วนเชือกนี่มนูเฮ็ดมาเพื่อ หิ้วน้ำพร้อมแล้วก็มัด น้ำพร้อมนี่นะครับ โอเค ง่ายขึ้น โอ้อาจารย์นี่เป็นขนมเหล็กนะครับ ขนมเป็นเหล็ก แต่ว่าเวลาเราใส่เหล็กต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้น ผมก็เลยบ่ค่อยใส่ เลยบ่เห็น ว่าเพิ่นได้บ่ได้อาจารย์เพิ่นมาใส่นะหมู่บ้านนะ เพิ่นมาใส่ไว้10กว่าหลัง เลยบ่ฮู้เลยว่าถือบ่ถือ แต่คิดว่าบ่พลาด <laughs> ระดับครูแล้วนะพี่น้อง หลังนี้ใส่ตื้นๆ <laughs> นะครับพี่น้องหลังนี้ใส่ตื้นในป่านี่เห็นบ่ นะครับเป็นป่าจริงๆ เนี่ยนะครับ เห็นบ่นะครับ เป็นพุ่มหกๆจังซี่ หนาๆนะครับพยายามเอาหนาๆบนลงสิใส่เนี่ยน้ำไหลๆเนี่ยครับ ไม้แบบเนี้ย เวลาน้ำบกมา <laughs> พุ่มก็สิโผล่จังซี่นะพี่น้อง ใส่อยู่ปลายพุ่มนี้เลยนะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับ แบบพุ่มนั้นก็ได้นะครับใส่ ลงไปเหยียบเบิ่งนะครับถ้ามันหนาก็ใส่นะครับถ้าบ่หนาบ่ต้องใส่ เนี่ยนะครับเป็นพุ่มมันสิเห็นบ่ นะครับพุ่ม ยาวลงไปสิใส่ได้เบิด ใส่ได้เบิดครับเฮาบ่ฮู้ว่า มันอยู่วันใดตอนนี้นะพี่น้อง นะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับเฮาบ่ฮู้ว่ามันอยู่ไสนะครับใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะครับใส่จนกว่าน้ำสิลงไปฮอดพู้น นะครับฮอดพู้น อันนั้นคือฝั่งแม่น้ำอยู่พู้น ถัดจากต้นไม้ต้นนี้ลงไปเป็นฝั่งแม่น้ำใส่จนเรื่อยๆครับใส่ซุมื้อใส่จนฮอดพู้นนะครับ <laughs> เราต้องเรียนรู้นะพี่น้องครับเราต้องเรียนรู้ว่าเราสิใส่แบบใดจะสิถูกปลา นะครับถ้าน้ำลงเร็วนะครับเราอย่าไปใส่เลิก มันสวนทางกันวะถ้าน้ำลงเร็วอย่าไปใส่เลิกเพราะว่าปลายังบ่ทันได้ย้ายลงมาพุ่มเลิกนะครับ ปลามันสิยังอยู่พุ่มเทิงๆนะสั่นอยู่ นะ ถ้าสมมุติว่าน้ำลงเร็วนะครับปลามันปรับตัวบ่ทันมันบ่ทันลง มันสิค้างอยู่ในพุ่มข้างฝั่งนะสั่น นะครับมันสิอยู่ในพุ่มข้างฝั่งแบบนั้นว้ายอะไรเนี่ย พอดีเฮามาแขวนเบ็ดมื้ออื่น มันสิค้างอยู่ในพุ่มข้างฝั่งจังซี่นะครับนะพี่น้องนะมันสิค้างอยู่แบบเนี้ย มันสิบ่ทันลงมามันสิบ่ทันลงมาทางเลิกทางนี้ นะครับปลา ถ้าน้ำลงเร็วนะถ้าน้ำลงช้าก็มีโอกาสที่มันสิย้ายมาอยู่พี้แล้วนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันลงเร็วนะครับ เราต้องใส่พี้ใส่ข้างฝั่งพี้นะครับ <laughs> นะ อย่าว่าแต่บ่นูเว้าไปทั่วทีปนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิแม่นความบ่นูบ่นะครับ มื้ออื่นเช้าพี่น้องโอ้บ่เห็นอาจารย์เลยอาจารย์หายตัวไปทางใดน้อ <laughs> ไปครับพี่น้องกลับบ้านครับค่ำแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือของปลาไหล <laughs> สองตัวครับกับปลาไหลตัวนึง เป็นแนวหลืดๆเลย หลังที่สองครับ โอ้โหทางเขา จังหกเลย หรือว่าอันนี้โมโพหลายปานนี้ มีไหมเนาะ ใส่ตอนใส่น้ำเพียงเอิกพี่น้อง ตอนใส่น้ำเพียงเอิก ตอนนี้นะครับเลือดน่าจะเพียงเอว เพียงเอวอีดี มีอะไรไหม สองตัวครับลังนี้ครับ คือบอก งูหน่อยโพด นี่ มันลดตัวหนึ่ง นี่ สองตัว โอเค โอ้ยยังเหลือตัวนี้ ทางนี้ว่ามันสมหัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพราะอาจารย์เดินตัวเดียว <laughs> เฮ้ยอาจารย์แพ้แล้ววันนี้ อาจารย์แพ้แล้วพี่น้อง ถึงตัวเดียว มันบ่มีป่าดอกบัดใดอ่ะ มันบ่แม่นว่าอันนี้ดอกพี่น้อง ป่ามันบ่หลายครับ เพราะอาจารย์ไปอยู่ง่าหนาเลย มันป่าบ่หลายเอง บัดใด บ่เกี่ยวดอกครับ <laughs> มันเฮ็ดโอเคแล้วนะ ผมว่าโอเคแล้วนะ แต่ว่าป่ามันบ่หลายเองปีเนี้ยออกมาอยู่งานนอกเลย โอ้มื้อนี้มีแต่ปลารวยลาย <laughs> ได้กินแต่ปลารวยลายเลยมื้อนี้ จักโตแล้วสี่ห้า หากับปลาไหล แล้วอีกหลังนึงครับไปเบิ้ง อีกหลังนึงอยู่นี่ครับ หลังสุดท้าย <laughs> อีกหลังนึงอยู่นี่ครับพี่น้องครับหลังสุดท้าย มีปลา หกๆเลย โอ้โหทางเขาเลย ถูกแล้ว มีตัวนึง โอ้คือผมมีหลัง 2-3 โลเนี่ย อยู่ข้างพอเลย ถึงสู้หลังอยู่พี่น้องครับแต่ว่าหลังกับโตสองโต ถึงเนี่ยสู้หลังอยู่โอเคอยู่ นี่ อีกหลังกับโตสองโต เพราะอาจารย์ก็ยังถือตัวเดียวว่าแปลก <laughs> พี่น้อง ว่าแปลกว่าแปลก โอเคแล้วครับได้โอเคแล้วรอบ ถือดีแล้วครับ ได้แล้วครับ รอบถือต้องแล้วได้เรื่องแล้ว <coughs> อาจจะปลาแล้วบัดนี้ ตัวเดียว ตรงอยู่เดี๋ยว น้ำก็หัวก็หัวเอา <laughs> หัวจังไดล่ะพี่น้อง บ่หัวจังได เบิ่งเพิ่นบ่นไป นี่ ตัวหนึ่งอยู่ มีกุ้ง มีปลากดหน่อย มึงเพิ่นบ่นไปบ่ให้มันหัวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เขาอุ้มเขาไล่ไป โอ้ <laughs> เฮ้ยพี่น้องครับ หลอกซี่หลังครับ นี่หลอกซี่หลัง ได้ ปลาหลาด มีปลาไหลตัวหนึ่งปลารดกระถือกพี่น้อง มึงปลารดแม่น้ำนะโตใหญ่ๆ พูดนะ ปลารดนะ โอ้โอเคอยู่มื้อนี้ นะครับ เกือบไปนะครับ ครับพี่น้องครับสรุปว่าเรื่องงาเฮาสอบผ่านแล้วนะ ด้านที่สองคือการเบิ่งหมายนะครับ พี่น้อง การเบิ่งหมาย หมายแบบใดจะสิมีโตนะครับมันอยู่หม่องจังใด นะครับก็คือด้านที่สอง โอ้ บ่เห็นอาจารย์เลยจะไปใส่ <laughs> พี่น้อง อาจจะขึ้นเหนือแต่ว่าไปบ่ได้ดอก เราบ่ได้ติดเครื่องนะครับเราเหือพาย ไปบ่ได้ดอก กะ โอเคครับเดี๋ยววานุกาสิ ไอเรื่องง่ามันผ่านแล้วตอนนี้เขาแน่สู้หลังแล้วครับแต่ว่า เรื่องเบื้องหมาย ก็เรียนรู้ไปอีกน้อยนึงนะ เดี๋ยวนะครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งแบบหลังละ โล2โลมันเป็นยังไงพี่น้อง <laughs> ได้แน่นอนผมว่านะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ กะเอาไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวมนุ พัฒนาให้มันสวยงามกว่านี้แล้วก็ เรื่องความหมานซ้ำอาจารย์แล้วนะครับให้มันสวยงามกว่านี้ แล้วก็ลดความยากลง เดี๋ยวได้ขายแน่นอนนะครับจำหน่ายแน่นอนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
เอาปลามาอ่างกัน
นี่ของตาอ้น
ได้ไปหาปลา
ปลา
ปลา
มิจะโตใหญ่ๆงามๆเบ้อปลาไหลนะ
เราได้ไหล2ตัวนะ
ปลาเอียนเอาหน้าไหมเอาถุงว่าไหม
เอาบัง เอาบังปลาไหลเอ้ยมื้อนี้ได้ปลาแล้วเอามาตั้งคอ
พอได้ตัวหนึ่ง เอ้นี่
ถุงไหม
เอาจะถุง
ถุงหนาๆเนี่ยนะ
ก็เนี่ยนะ
ปลาได้ปลาไหลไง
ปลา เบิ้งปลาหลาด
ว่าปลาไหลสองตัวผุนตัวเนี่ย
ประหลาดไง